นางเอกดังแฮปปี้รักแรกแฟนหนุ่มตระกูลดัง 10 ปีไม่มีหึงหวงไม่มองใคร เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักที่มีโมเมนต์หวานๆให้เห็นอยู่บ่อยครั้งระหว่างนางเอกสาว มิ้นต์-ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง กับแฟนหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ที่ตอนนี้คบหาดูใจกันมานาน 10 ปีแล้ว เธอก็พูดมาตลอดว่ายังไม่แต่ง ไม่รีบ ล่าสุดสาวมิ้นท์ก็ได้มาอัปเดตเรื่องราวความรักอีกครั้งว่า 10 ปีผ่านมา เจอความไม่หวงไม่หึง เราก็ไม่ได้ถามเขาแต่มิ้นท์เดาเอาเองว่าเหมือนเราอยู่กันด้วยความเข้าใจมากขึ้น เหมือนสมัยเด็กๆเขาก็หึงหวง ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าเรา 10 ปีแล้ว ไม่ได้มองใครเลย ก็เป็นแฟนคนแรกชีวิตดูจืดชืดอะพี่ ก็ยังอยู่กับภูผาเรื่อยๆค่ะ ยังแฮปปี้แบบนี้ไปทุกวัน คือตอบไม่ได้เนาะว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง แต่ว่าทุกวันนี้ยังแฮปปี้ ตอบเรื่องแต่งงานก็ให้เพื่อนๆไปก่อน พี่ๆไปก่อน ไม่รีบไม่รีบค่ะ เหมือนเพื่อน 10 ปี จะเข้า 11 ย่าง 11 มันเหมือนอยู่กันแบบความเป็นเพื่อนมากกว่า พอเราอยู่ด้วยกันนานๆ มินว่ามันยังมีอะไรให้ต้องเรียนรู้กัน การแต่งงาน การมีครอบครัว มันยังเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ยังมองไม่เห็นว่าเราจะไปด้วยกันยังไง แต่ตอนนี้เราแฮปปี้กับการที่เรายังทำงาน เรายังดูแลครอบครัวค่ะ